สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแคมปิ้งกันที่ atreetime นะคะ มาแล้วจะมีเจ้าบ้านมาต้อนรับเลยนะ ตัวนี้ชื่อแจ๊ค แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะ ชื่อมู่หลาน น่ารักมากๆเลย แรงดีสุดๆ คือมาแคมป์ที่นี่เนี่ยต้องเตรียมแรงเพื่อที่จะมาเล่นกับน้องเลยนะ เพราะว่าน้องเขาจะจู่โจมเรา เขาจะอยากเล่นกับเรามากๆ สำหรับใครที่เป็นสายชอบหมาแมวนะ เรียกว่าถูกใจแน่นอน แล้วที่เนี่ยแจ็คกับมู่หลานเขาเป็น bull terrier เป็น bull terrier ที่น่ารักนะ คือเขาไม่ดื้อเขาไม่ดุเลย เขาแบบเล่นสนุกมาก เขาจะคอยคาบขอนไม้อะมาให้เราเขวี้ยงให้หน่อย เล่นกับเขาหน่อย น่ารักมาก น่ารักจริงๆ นี่ดูภาพประกอบซะก่อน สำหรับใครค่ะที่อยากจะเอาขนมมาฝากแจ็คกับมู่หลาน แจ็คกับมู่หลานแพ้ไก่นะ กินไก่ไม่ได้ ถ้าเกิดจะเอาขนมมาฝากต้องดูว่ามีส่วนผสมของไก่ด้วยหรือเปล่านะคะทุกคน นี่ ตัวนี้เลยตัวที่ขาวจั๊วๆเนี่ยคือมู่หลานนะ ตัวที่มีแจ็คมีตาสีดำๆอ่ะ มีแจ็คที่ตาก็คือชื่อแจ็คเลยค่ะ เป็นคู่กันนะ เล่นกับน้องก็จะเหนื่อยนิดนึง เรียกว่าต้องฟิตแรงมาอย่างดีเลย ไม่มีถอยเลยนะ เพราะว่ามู่หลานแรงดีมาก เล่นทั้งวัน ไม่มีเหนื่อย ไม่มีพัก นี่แอบเช็คขี้ตาให้น้องนิดนึงเนาะ แอบเห็นน้องมีขี้ตา สำหรับเรากับเฮียนัทอะที่ชอบน้องหมาน้องแมวอยู่แล้ว เรียกว่าสวรรค์เลยจ้า ส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะสำหรับการแคมปิ้งค่ะ วันนั้นที่นัตตี้ไปกับเฮียนัทอะมีแค่2เต็นท์เนาะก็บรรยากาศก็จะค่อนข้างสบาย อารมณ์เหมือนเหมาลานเลย อากาศก็จะร้อนนิดนึงเนาะเพราะว่าวันที่เราไปมันก็จะร้อนแดดก็จะมีอยู่ และงวดนี้ค่ะ วันที่เราไปอ่ะเราก็จะเอา springbar Classic Jack100นะ เรียกสั้นๆว่าเรียกว่าลุงแจ็คก็ได้ ก็จะเอางวดนี้ไป ดูจริงๆอ่ะมันจะเป็น compact size เล็กๆนะ แต่ว่าเข้าไปดูข้างในก็ใหญ่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นมุมด้านหลังนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เอา tarp แยกไปนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบของที่กางเต็นท์นะคะ ต้นไม้อะก็เยอะอยู่แล้วก็ติดน้ำด้วย คือร้านที่มันมีติดน้ำอะมันก็จะสามารถช่วยได้เยอะเนอะ มันก็จะไม่ร้อนมาก แต่ว่าเพื่อนๆที่จะมากางเต็นท์น่ะ ก็ให้พกพวกยากันยุงสเปรย์กันแมลงอะไรอย่างนี้กันมาด้วยนะคะ และเพื่อความเข้าธีมวันนี้นัตตี้กับเฮียนัทก็ใส่เสื้อ springbar มาเลยค่ะ อันนี้จะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะ ต้องบอกว่าที่เนี่ยมีจุดเช็คอินสำหรับถ่ายรูปเก๋ๆหลายรูปเหมือนกัน เหมือนก่อนหน้านี้เขาจะทำเป็นเหมือนกึ่งๆโรงแรมให้คนเข้ามาพักด้วย โดยส่วนตัวนัตตี้คิดว่าเสน่ห์ของที่เนี่ยที่มันไม่เหมือนที่อื่นน่ะก็คือว่ามันจะมีความเป็นธรรมชาติมากนะ มันจะมีซุ้มกระบองเพชร มีซุ้มที่เขาจะติดพวกเครื่องมืออุปกรณ์นูนๆขึ้นมาทำให้เราได้ถ่ายภาพก็เป็นเหมือน Art Object เนาะ และที่สำคัญค่ะ คือที่เนี่ยมันจะมีพวกไก่พวกเป็ด ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นพันธุ์อะไรนะ เขาก็จะเดินกันอยู่ในโซนของเขา น่ารักดีเหมือนกันนะ ใครที่ชอบสายนี้เนี่ยเรียกว่าก็ได้พักผ่อนหย่อนใจ จริงๆ ถ้ามีเด็กๆไปเนี่ยน่าจะดีมากเลยนะ เด็กๆน่าจะชอบแล้วก็น่าจะ enjoy กันค่ะ ตกเย็นแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำกับข้าวกันนะ เมนูวันนี้ค่ะก็จะทำง่ายๆ ก็จะทำไข่เจียว แล้วก็คะน้าปลาเค็มนะคะ ในส่วนของข้าวเราหุงข้าวเตรียมไว้ก่อนแล้วนะ พอข้าวหุงเสร็จเดือดเรียบร้อยเนี่ยเราถึงจะค่อยมาทำกับข้าวกัน วันนี้เพราะว่าเราเอาคลาสสิก Jack100มาเนาะ เราก็จะเป็นครัวเตี้ยก็จะไม่ได้เป็นครัวยืนค่ะ ถ้าเกิดสมมุติวันไหนไป snow peak เราก็ถึงจะใช้ครัวยืน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะ มาตอนเช้าเนี่ย อากาศดีสดชื่น ไก่ก็จะขันปลุกเราเลย แล้วนอกจากไก่ที่มาขันปลุกเราเนี่ย มู่หลานเขาก็จะมาปลุกมาด้อมๆมองๆแต่เช้า เรียกว่ามาดมๆฟุดฟิตอยู่หน้าประตูเต็นท์เลย ไม่ต้องทำอะไรกันเลยจ้า เล่นกันตั้งแต่เช้าเลย แรงดีมาก คือพอเล่นกับมู่หลานเหนื่อยแล้วก็แปะมือกับเฮียนะ ส่งเฮียไปเล่นกับมู่หลานต่อ จริงๆต้นไม้ที่เนี่ยค่อนข้างร่มรื่นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าติดตรงห้องน้ำนิดนึง ห้องน้ำมันจะทึบๆหน่อย สำหรับใครที่กลัวที่แคบอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบนะ แล้วก็ก่อนจากกันวันนี้เราก็เก็บภาพความประทับใจกลับมาฝากกันด้วย ทุกรูปเนี่ยก็จะมีน้องหมาด้วยตลอดเลย สำหรับใครที่เคยคิดว่า bull terrier เป็นน้องหมาที่ดุอยากให้ไปที่นี่นะ atreetime เรียกว่าไม่ดุเลย รับรองว่าประทับใจแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปของเฮียนัทกับนัตตี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ ขอบคุณค่ะ